เมื่อกี้นี่ทิ่มเลยกระดมเอ้า
อืม อืม
บ่เตีย บอกบ่เตียมันว่า
อืม เตียงบ่เตียง
ก็จือแล้วจะไปแล้วไปแล้วสองคน
โอ้ พี่น้องเห็นบ่เตียงแล่นมาใส่คักขนาดเนาะ
บ่เตีย เฮ้ยก็จือก็จือบ่เตีย
แม่นบ่ โอ้โธ่ โอ้โธ่ โดดเฮือนแล่นเลยพี่น้องเอ้ย
บ่เตีย
โอ้ <laughs> โอ้ยเนาะ อืม
บ่เตีย
ว้าว
ด้วยกินทอด
เอ้ยเนาะ
อ่าเฮือนงามแท้เฮ้ย
อืม อ่าโธ่กำลังอนามงอนามัย
โดย
อ่าทำความสะอาดอยู่เนาะ
โดย
โอ้ยสบายดีสบายดีทางพ่อน้องไส้พี่น้องเอ้ย บ่ได้เห็นหน้าเห็นหนวดหลายมื้อแล้วเนาะ
โดย
อ่า
<laughs> ได้อยู่ดีแม่งบ่
ดีมีแห้งอยู่
คือดนแล้วบ่เห็นหน้า
มาแต่บ้าน
<laughs> โดย
บ้านเกิดเหตุบุญมาก็แล้ว
โดย
ก็เลยขึ้นมาพี่เนาะ
โดย
อ่าใช่ไหมเนาะ
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วกินแล้ว
คันยังเถอะเฮาหา
อืมทั้งเจ้าด้วยจ้ะ
กินแล้ว
กินแล้ว
โดย
กำลังสีอนามัยเนาะ
โดยเอากิน
อนามัยกวาดเดินเฮือนเดินซ่านแล้วบาดนี้พี่น้องมันแปลนแปลนเนาะ
โดย โดย
อ่า กะว่าคนในหมู่บ้านสิมานี่ประมาณจะคนกะว่า
ก็บ่ฮู้คือกันแหละประมาณ ประมาณแปดสิบบ่เก้าสิบประมาณนั้นแหละเฮาก็ยังบ่ฮู้บางเทื่อก็กว่านั้นหั้นนะ
อ๋อหลายเติบอยู่นะเนาะ อ่า
แบบว่า
หลายเติบอยู่ได้
พี่น้องกับอันคนในบ้านแน่หั้นนะบอก
อืม
คนในบ้านเฮาเฮาบอกหมดหั้นนะในหลังเฮือน
เลย แม่นแม่น
จักเพิ่นมาหรือบ่ฮู้นี่ฮะ แล้วก็มานะ
อ่า ครับแม่นปะบ่ได้เนาะ
โดย
ต้องบอกหากันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
อืม <laughs> อืม เต็มหมดแล้วแถวนี้เนาะ
โดย
เอาโต๊ะเอาเต็นท์อยู่บ่
สิกางเต็นท์ เอาเต็นท์
เอาเต็นท์มากางเนาะ
โดยคันบ่เอาเต็นท์บ่มีบ่อนอยู่หั้นนะ
อืม นั่นนะ
กินข้าวก็บ่มีบ่อนกินหั้นนะ
อืม พี่ท่านน้องไว้ก็ซอยเวียกอยู่ใช่พี่น้องไว้สบายดี
น้อยเอ้ย
โอ้ย อ่า กำลังทำความสะอาดอยู่ อันนี้โมแมนเดินเจ้าได้นี่เนาะ
บ่บ่แม่น
ของของป้าบ่
ของป้าแต่ว่าได้เฮากางเต็นท์ซื่อๆเฮา
อืมได้นะ
บ่ได้เอา
อ่ามากางซื่อๆเนาะ
โดย
อ่าอ่าอ่า อืม ผมเป็น
<laughs>
มันเพียงกันพี่น้องเลยเนาะ อ่า
เออแบ่งให้เพิ่นกินมาทั้งป้าทั้งนั้นเด้อเด้อ
เอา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  เพื่อ สิเพียงนี่ว่ามันง่ายแล้วนี่พี่น้องเขาขุดเอาดินมาใส่ เตรียมสถานที่ทางเนาะ เอาก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อทางอบุญสารวันกราบทักทาย
แข่งเอาแข่งเอา
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย เจอกันอีกแล้วตอนสวยๆฝนตกปล่อยๆของเช้านี่ก็ได้ อ่า อืม
สวัสดีเด้อบ่บุญเด้อ
สบายดีสบายดี
มาตอน
แค่ว่าดาวแค่ว่าจ้ะก็จ้ะ
ฮะ
มาตอนไหนนี่
น่าก็จาน
มาวันนี่
บ่จะมานี่นะ
ตั้งโนตะ
เออมาเมื่อกี้นี่แหละ
เออ
<laughs> อ่า
เออเอ้า
เราเตรียมสถานที่
เต้นอันเต้นเต้นจักอันอันน่ะเบา
เอาสาม
สามอัน
เดี๋ยว
อันเท่าไหร่
อืม
อันหนึ่งสามแสนนี่แหละเพิ่นว่า
บ้านเฮาเท่าไหร่
ประมาณนั้นกันนะ
ตัวนั้นมันขึ้นแล้วบ่
บ้านข่อยสามแสนห้า
เออ เออเออ
สวัสดีน้องไซ
กลัวแล้วถึงบ่ได้แล้ว
โดย
อืม
กลัวแล้วเพราะว่าหลายปีก่อน หลายปีก่อนมันแชร์ไฟล์นี่อยู่บ้าน แสนห้า โอ้ชัดหน้าแล้ว
<laughs> อ่า
ร้อยนี่
<laughs>
โอ้ย
ฝุ่นไงง่องเลยเนาะ
โดย
อืม
โอเคไหมเดี๋ยวบอกไปป้ากันไปดิไหม
อืม
โดย
ไม่ก่อนไหม เออเอาเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
โดย
เจอกันเจอกัน
อืม
ใจละลายเด้อบาลีเด้อโดย
เออได้ได้ได้
โดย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 
อันนั้นมันเล็กมาเว้ยไหม
อ่าอ่าอ่า
เข้าสู่กันพี่น้อง
เอาพี่น้องเอ้ย
เอ อ เดินไปทำกัน
ไปจะขุด
ไปไปป้าเลยลุงเด้อ เด้อบ่บุญเด้อ
โดยโดยสบายดีสบายดีบอดี้
เด้อเด้อเด้อ
โดย ปึ๊บเอาไปกันพี่น้องเอ้ย <laughs> สบายดีลุงสบายดี
สบายดีแล้ว
อ่าโดย
สบายสบายดีสบายแล้วเด้อ
สบายแล้วเด้อ
สบายแล้ว
<laughs>
เอาสบายแล้วเด้อ
โดย
สมัยเลอะ
สบายแล้วแต่แฮม
ไปเลยแต่ห้าม
สบายแล้วแต่แฮม
อืม
บัญชวนภาษาเฮาว่า
อืม แต่ว่าอยู่บ้านน้องไว้ได้จ้ะ
สมัยเลอะ
สบายแล้วแต่แฮม
สมัยเลือแต่ห้าม
สบายแล้วซื่อๆสวัสดี
อืม
แต่แฮม สบายแล้วแฮม สบายแล้วแฮม
เอาซอยกันพี่น้องเลย
เจออัง
ลุง ยาแล้วเจ้าอยู่พุ่นนะเจ้าบ่สบาย
ลุงบ่สบายบ่
อยู่พุ่นนอนอยู่พุ่นแมนแล้ว
อ๋อ อืมเอาพักผ่อนก่อน
พอน
อืมอืมอืม
เขาเฮ็ดเอง
เฮาเฮ็ดก็ได้ลุงเอ้ย
อ่า
ว้ายจะตายขอโทษ
อืม
สามคนเขาได้อยู่
อืม
ใช่มันเต้นอ้อแม่ฉกชวนอ้าว ตาอ้อแม่
<laughs>
เยี่ยมแม่
เอ้า
เอาสนุกถึกนะบ่าวคอยเฮ็ดนักว่าลูก
<laughs> มันจะถือตัวเองเหรอ
อ่า
พงสนาแล้วเด้อ
คอยเฮ็ดเหรอ
อืม อืม อ่า อันนี้ด่างหนึ่งนะอยู่นี่เนาะ
โดย
จะว่าจากด่างสองบ่
สาม
สามด่างเนาะเป็นเนาะ
โดย โดย
อืม ตัวงานใหญ่เติบอยู่เนาะ
โดย
เป็นเพื่อนใหม่ อืม น้องไว้เคยเฮ็ดอยู่บ่ลูกอยู่บ้านแบบนี้กะ เคยบ่ บุกเบิกให้เคยอยู่บ่ ทางให้ทางสวนเคยบ่ <laughs> อืม
สู้ๆบ่ตายบ่หมดบ่ตายบ่เมื่อมื้อนี้
อืม ถ่ายบ่เมื่อ <laughs>
ไปตื่นตื่นเช้ามากะ อันนั้น บิมะเพชรมันยังไรอย่างไรแนวอันนั้นล้างผักเห็นยัง
อืม อืม
กับน้องไว้เนี่ยเฮ็ดนำกัน
โดย
แล้วก็ แล้วก็
ชวนอ้อใช้แนวก็ตีนตัวมันตีนนะ
ไปไปกูเต้นในละ
นี่นี่นี่กันไหนชวนจะเท่าจุกี้
ไหน
อืม
ไหนบอก
เออ
ซอยกันได้ค่ะ
ไปแต่ชวนเท่าคือไป นายชวนกันไหนกากุปินี่ชวนซะจุกี้ ไอ้เยอะ
เป็นเมืองงามยามดีเนาะ
โดย
มีอาหารการกินหยังแหน่กะว่าเตรียมมื้ออื่น
ว่าสิซื้อซีนอยู่ตลาด
อ่าซี้นหมูซี้นงัวเนาะ
ว่า โดยเพิ่นเพิ่นค่าแล้วเฮาก็ เพิ่นค่าควายค่างัวแล้วเฮาก็อันนั้นซื้อหั้นนะ
อืม
สั่งเพิ่นหั้นนะ
ไปสั่งอยู่ตลาดเอาเนาะ
โดยแม่นน่ะ มันจึงสบายหั้นนะ
โดยแม่นแล้ว
ฮอด
กะว่าจักโลเนาะสิว่าสิพอนี่เนาะ
จักเฮาก็ยังบ่ฮู้คือกันเบิ่ง
เบิ่งตัวจริงเนาะ
โดย
ถ้าว่าเรื่องเงินเรือนใหม่หรือว่างานนี่พี่น้องเรื่องพอนี่ก็ อยากพอยากอยู่เดะเนาะ
โดย
ว่าเอาส่ำว่าเรายกยอให้ทั่วถึงหั้นแหละ
โดย
ถ้าจะให้พอนี่บ่พอเดะคนกิน
โดยแม่นน่ะ
อืม เป็นงานบ่แม่นงาน น้อยๆพี่น้องก็เนาะเราก็ แขกคนมาให้มันทั่วถึงก็พอ ใช่ กินจนอิ่มหาเอาเอาเมือก็บ่ได้แหล้วเนาะ
บ่ได้แหล้วนี่เฮาก็บ่มีคือกัน
<laughs> อา
<laughs> กิน
อืมๆพี่น้องเอ้ย
กินแบบว่าเพิ่นก็มายินดีนำเฮาหั้นแหละนางมาเพิ่นก็ฮู้ว่าคันว่า
อา
ชื่ออยู่ตลาดก็หมดครอบครัวกินก็ได้หั้นนะแต่ว่าเพิ่นอยากมายินดีนำเฮาบอกเพิ่นเพิ่นก็มาหั้นนะ
อืม โดย
อ่า
อืม
เฮาก็ หนึ่งมาเฮาก็แบบว่า มักพี่น้องแหน่หั้นนะแบบว่า
อืม
คันแบบว่า บ่บอกเพิ่นก็ มันบ่คือหั้นนะบอกผู้นั้นผู้นี้บ่บอกหั้นนะ
จักหน่อยสิว่าคือบ่ฮอดซั้นเนาะ
มันก็ โดยแม่นแหละ
ขึ้นเรือนขึ้นชานคือบ่ฮอดซั้นน้อ
ว่า ขึ้นเฮือนใหม่มีเฮือนแล้วคือบ่ฮอดหั้นนะ
อืม
อืม
ของปู่นาฮอดแล้วบ่ เสี่ยวฮอดแล้วบ่เสี่ยว <laughs> อืม มื้ออื่นเป็นวันวันศุกร์บ่
โดย
ศุกร์เนาะ ที่สิบสี่
มือเลิกงานยามดีมื้ออื่น
แม่นออกใหม่หนึ่งค่ำบ่หรือว่าแฮม
โดย
โดยแม่นแหละ
แฮมหนึ่งครับ
มื้อนี้มื้อนี้เพ็งเนาะ
โดย
เดือนเพ็ญ
เดือนเพ็ญได้มื้อนี้เดือนเพ็ง
วันเพ็ญได้มื้อ
แม่น
หิว
ก็ แฮมหนึ่งค่ำ
โอ้คืนนี้ฝนตก
อืมฝนตกแห้งบ่บ้านเจ้ากะ
แห้งเลย
อืม แต่แล้วมันปักซุ่มซุ่มเย็น
ลุกไปถ่ายก็ยากสิไปไสก็ยาก
<laughs>
เข้าป่าฝน
อืม เปียกแล้วเนาะ
เปียก
อืม
เมื่อเหือนยันโจร เมื่อผู้เดียว
อืม อืม
จักสิไปไสอดเอาซะ
นั่นแหละ
ทาตอนเช้า
อืม ทั้งพี่ได้สายประเทศพี่ช่างอยู่ทางนี้ ลองใส่ อืม กำลังเตรียม
นี่เป็น
หม้อ หม้อนึ่งข้าวบ่นี่
โดย
โดยแม่นล่ะ
โอ้หม้อนึ่งข้าว
<laughs>
อืม
หนึ่งเข้าอยู่นี่เลย
ออกแบบเองแล้วเนาะ
โดย
อันนี้ได้สมัยหีบบ่ โมแม่น
โตเราเราชานชานแล้วก็ ใส่เข้าอยู่นี่นะ
อ๋อ
แล้วก็เอาแยงอีกมาใช้นะ
เออ จักโมงเริ่มมื้ออื่นนี่ เริ่มเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่นะ
มื้ออื่น เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอ่าสิบสองโมงกลางคืน
ป๊าดโธ่ มันก็บ่ได้หลับบ่ได้นอนแล้วซะนี่
เฮ็ดหนึ่งเข้า ประมาณหนึ่งโมงเนี่ยหนึ่งโมงกลางคืนนะ
อ๋อหนึ่งโมงคืนหนึ่ง
โดย โดย
คือเฮ็ดก็กินนี่ประมาณ สามสี่โมงเนาะ
โดยแม่นละ
สามสี่โมงเช้า
โดย
อืม
อันนั้นบอกแบบว่า พี่น้องแถวบ้านแน่นะเพิ่นมาช่วยนำเฮ็ดนำนะ
เออ น้องในบ้านมาซอยกันเนาะ
โดย
อันนี้มาไว้แล้วบ่นี่
โดยมาแล้ว
อ่าโธ่ เข้าประมาณ เป็นร้อยพุ่นแล้วนี่เนาะร้อยโลจักนี่
โดยสองสอบร้อยโล
เออ พี่น้องเอ้ย เบิดนี่ก็สมควรอยู่เนาะ
โดย
<laughs> อ่าโธ่ เอาเอารอติดตามเบิ่งกับพี่น้องกันเนาะสิมาเก็บตกถ่ายทำให้พี่น้องทันอยู่บ่ค่ำคืนพี่น้องเนาะ อ่ามาเริ่มพิธีแห่แห่คือกันบ่แห่สามรอบบ่
โดยแห่คือกัน
อืม
แห่หกโมง
อืม
แบบว่าตะเวนขึ้นนะตะเวนเห็นอันนั้นตะเวนขึ้นอันนึงหักก็แห่นะ
สประมาณหกโมงนี่แห่เลยเนาะ
โดยแม่ล่ะ
อืม บอกทีมงานมาเบิดแล้วบ่
บอกแล้ว
ให้ตื่นแต่เช้าเนาะ
โดย
<laughs> ตื่นสายนี่ท่าบ่ได้เลยเนาะ
โดย
มันฮอดเลิกงานยามดีก็ต้อง
บ่อันนั้น คันเพิ่นตื่นช่วยจะได้แต่ผู้แค้นนั่นแหละ
อ๋อ
<laughs> ผู้แค้นก็ประมาณเก้าโมงนี่แหละ
อ่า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 
อ่านกันนะ
ผูกแขนประมาณเก้าโมง
โดยแปดโมงเก้าโมง
แต่เริ่มแห่เนี่ยประมาณหกโมงเนาะ
โดย
อืม
ไม่ปะแต่เดี๋ยวไม่ปะจะอย่างอย่าง
บุญตื่นครับบุญคิดว่ากะว่านี่ตื่นทันอยู่ตอนแห่นี่
โดย
พอบุญตื่นเช้าพี่น้องเอ้ย
โดย
มาแห่นำกันเนาะ
เสาต้องทำใจเด้อ
อ่า
หกโมงไหมเดี๋ยวมาต้องตื่นแต่ห้าโมงไปเฮือนคอย
โดยตื่นแต่ห้าโมงเนาะ
ไปเฮือนคอยห้าโมงตื่นสี่โมงไปเฮือนคอยห้าโมง
ตื่นสี่โมงตื่นเจ้าห้าโมง
อ๋อหกโมงก็ทันหรอกเออว่า
อ่า
น้อยแห่หกโมง
เออหกโมงก็ทัน
ข่อยสิมาสี่โมงเลยเจ้าว่าซุมเจ้ายังบ่ตื่นบ่จัก
ตื่นแล้ว
<laughs>
ตื่นแล้วเนาะเออแล้วมาแท้ได
แท้
อืม
ประตูยังเลยเด้อ
โอเคจ้ะ
ก็ต้องมาดอกสี่โมงมาห้าโมงและก็เลย
สี่ก็มา
<laughs> จันทร์ว่า
<laughs>
ตอน
เป็นประธานนั่นแหละ
ตอนตอนตั้งอ้อตั้งนาวกัน
อ่าอืมใช่
ไว้เอาเอาขนมให้ให้นั่นแน่ให้ให้แม่ตู้แน่
อืมตู่มาเล่นน้ำ
คนแต่บ้านนั้นนะเพิ่นมาพี่น้องเขาคือกันเพิ่นแม่ตู้
อืม
เอาให้เพิ่นนะ
อืมพระคงพระควันได้เตรียมแล้วบ่
เพื่อเตรียมเลย
โอ้เรียบร้อยแล้ว
เพื่อน
อยู่เฮือนบ่โอ้ใช้พาบุญไปเบิ่งน่ะเบิ่งหา
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไป
อืมมาจากพอน้องใช่ขออนุญาตเบิ่งพักเด้อๆพาขึ้นไปเบิ่งพระขวัญก่อนคือกันกับบ้านเฮาอยู่บ่พี่น้องเอ้ย
เลย เอาไปเฮ็ดเวียกก่อนเด้อ
คือกันเลยเสียตังค์เลยนะ
บ่อ่าใช่ฮึบโอ้อยู่ห้องเจ้าสาวพู้เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้พี่น้องเอ้ยคักหลายคักหลาย
น้ำกินได้ก่อนมาบุญนั่นน้ำ
ฮะ
น้ำ
กินน้ำก่อนบ่
โดย
โอ้ยพอดีแล้วคอแห้งพอดี
นั่นเอากิน
อืมกินอันเนี้ยซะ <laughs>
ว้าวเป็นยัง
อืมโอ้พระขวัญเป็นพระขวัญยางเนาะ
โดย
อันนี้เฮาเช่าวะ
บ่ยืมเอา
ยืมเอาบ่
ยืมของนะสาว
อืม
ถ้าเป็นคนอื่นให้เศร้าเลย
อืมยืมเอาเนาะ
โดย
เพอเพิ่นเฮ็ดมาให้เช่าได้เนี่ยฮะ
โดย
อืม
เขายืมเอาของน้าสาวเขา
โอ้น้ำเฮือนของชายนี่เย็นแซ่บดีพี่น้องเอ้ย
เย็นละใส่ตู้เย็นเนาะ
<laughs> อืมอืมผ้าได้ซะ
เอา
ผ้านี่มีตู้เฮ็ดเองบ่
นี่บ่
อืม
เขาให้
เจ้าเฮ็ดเอง
เขาให้น้ำแม่
อ๋อ
แต่เช้าเนี่ย
อืมๆๆ
ให้กับแม่
ผูกคอต่อแขนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ็ดนี่นี่สามคนเฮ็ดกับแม่
อืม
กับน้องนางน้อยนะนางน้อยมีแต่ลิ้นเขาเฮ็ดเป็นลิ้น
อ่าทางบ้านน้องไว้ได้เฮ็ดคือกันบ่ลูก
กัน
คือกันแบบนี้บ่อ๋อสู่ขวัญแห่ขึ้นเฮือนใหม่คือกันแบบนี้เนาะอืม
เฮายังบ่เคยขึ้นเฮือนไม้เนาะ
ก็ยังบ่เคยครั้งแรกเลยเนาะ
โดย
ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าถือว่า
ใช้บุญนี่แม่อย่าเอาออกแม่จะมาเพของเพิ่นได้
อืม
นี่นี่นี่
<laughs> งามยามดีขึ้นเฮือนใหม่ใส่หญ้าเต็มพี่น้องเอ้ยเนาะวันที่รอคอยของน้องไส้มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าและผู้ละคนก็ดีมุกดีใจหลายแทนน้องไส้เพิ่นเนาะที่ได้ขึ้นเฮือนใหม่เป็นอ่า
ที่เรียบร้อย
เรียบร้อยสักทีเนาะอืมเอาขึ้นเฮือนใหม่ก็
ถือว่าเป็นวันที่ลอยคอเราคอยตั้งนานแสนนาน
อืม
แสนนานมื้อนี้บ่มีไอ้บ่าวเด้ เจ้าบ่าวเจ้าสาวเด้อ
เจ้าเห็นยัง อ๋อเจ้าเจ้าสิอยากได้ผู้บ่าวบ่
เจ้าบ่เออเร็วเร็ว
อืมเจ้าอยากได้
เป็นหยังคือบ่เอาแม่นบักแม่นนี่
บักใด
<laughs> บ่เคย
<laughs>
<laughs> อ่านอนนำกันบ่กลางคืนกะ
นอนนำกัน
อืม
ผู้หนึ่งเตะผู้หนึ่ง
ฮะ
ผู้หนึ่งเตะผู้หนึ่งนอน
เขาบ่ได้เตะเด้
บ่แม่ถึงเขานอนนะเขานอนความนะ
ว่ามันนึกแต่มันนึกว่าบ่ได้เตะ
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งผู้หนึ่งอันนั้นผู้หนึ่งความผู้หนึ่ง
อืม
นะแม่ความ
ไปอาบ
เบิ่งคัน
ใจทางพอดี
น้ำเซ่อยากไปอาบน้ำเซ่
นะเบาเบิ่งคันคอยป้อนเราเราบ่กินคันเราป้อนคอยคอยบ่กินนี่เราหายรถ
อืม
นี่เมื่อกี้นี่ทิ่มเลยกระดมเอ้า
อืม อืม
บ่เตียกบอกบ่เตียกมันบอก
หือ เตียงบ่เตียง
อู้ก็จือแล้วจะไปแล้วไปไปแล้วสองคน
โอ้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่เตียงแล่นมาใส่คักขนาดเนาะ
บ่เตียกเฮ้ยก็จือก็จือบ่เตียก
แม่นบ่ ป๊าดโธ่ ป๊าดโธ่โดดเฮือนแล่นเลยพี่น้องเอ้ยโอ้
บ่เตียก
<laughs> โอ้ยเนาะแต่นั่นก็บ่ทันพู้นกรีดด้องๆพี่น้องเอ้ยอาโอ้อึบ
เอ้าตัดก่อนนี่ก็เจอแล้วบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย
อา อืม
บ่เตียก
ว้าวแล่นใส่
เอ้า ใช่บ่เตียก
เกือบโดดเฮือนเมื่อกี้บ่เตียงเอ้ยเกือบโดดเฮือน
เอ๊ะ
<laughs> โอ้ คักแน่ขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ
สวัสดีเด้อ
สบายดีสบายดี สบายดีพี่น้องสบายดี
โอ้ย
อ่า
คิดฮอดบ่
เอาเอา
โดยคิดฮอด
อื
<laughs> เอ
ม้
ยเนาะ
อ่าเฮือนงามแท
อื้
เฮ้ย
ม
อ่าสบายดีป้าลุงกันนะ
มื้อขึ้นเฮือนสวัสดีเด้อ
คิดคิดอยู่ว่าข่อยสิมา
สบายแล้ว คิด
คิดแล้วคือคิด เป็นยังคือคิด
พูดแต่เมื่อวานนี้แล้ว
โว้ยแย่เลยตัวบ่ได้ได้ชานี่
เออ อ่า
เออเบิ่งคลิปบ่
บ่ได้เบิ่งคลิปเพิ่
สบายดี
สบายดีเด้อ
นบ่
บ่เตียงสบายดีเนาะ
บ่บุญเด้อเอาใช้ หมู่พวกไปใช้บ่ล่ะ
ทั้งลุงจันทร์เพิ่นไปบ้านอะไรไง
อ่า
ก็เลยป้าข่อยไว้นี่ทั้งหมดนี่ก็ออกไปเมื่อกี้แหละ
ไว้ ไว้มานี่
อ่า เอาพี่น้องไว้
อันนี้น้อง
สบายดี
เออ
ไว
อืม
สบายดี นี่น้องไวอันนี้น้องชาอันนี้
น้องไซ
<laughs> น้องชัยบ่เออระบายไวแล้วก็ซ่า
<laughs> เออ อืม
อ่าพี่น้องเอ้ย
อันนี้ไว้ดิซ่า
อืมจะไป ลุงเพิ่นลุงเพิ่นบ่เจ้าเจ้าบ่หับมาไปไปก็
บบุญบนป่า
เอาบุญป่ากลับลงไปก็บ่
นะ เพิ่นกลับไป ลูกบ่สบายก็เลยเมื่อบนป่า
อืม อืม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 
มาส่งลุงกับป้าเพิ่น
ใช้ได้ยังสู่ไว้สู่กันกินมื้อน่ะเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู
อืม <laughs> เออ
มิกซินอยู่ตลาดเฮา
โอ้ไปชี้อยู่ตลาดกู
โดย
มันสิได้กินบ่ซะเฮ้ย
ได้
โอ้ย
มื่นไปเอา
ดีเด้อ
อ่า
ว้าโธ่
อื ม
พี่น้องทำความสะอาด
เลย
เมื่อได้สิไปเอา
<laughs>
เอายังก็
เพิ่นน่ะ
มือ
มาอึด
ปืนพวก
โดยโดย
โดย
กินเฮือนปืนไปเอาปืนเลย พี่น้องเอ้ย
เอาประมาณ นั่นแปดเก้าโมงคืนนะ
อ๋อ
เด้อ
อืมอืมอืม
คันว่า
ชื่อเอา
เอาแม่นจะเอามื้ออื่นเถอะมันก็บ่ทันแล้วให้กินนะนะ
อืม
เออ
ไปเอาไปเอากลางคืนนะสั่งให้เพิ่นแล้วเด้แต่ว่า
อืม
เอาชิ้นยัง
เอาชิ้นงัว
ชิ้นงัวนี่
โดย
มาพี่มา
สีงัวสีหมูพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่ โอ้เจ้าเตรียมยัง
อ่า
ไว้ อ่าหม้อป้าชามหม้อด้วยบ่นี่นะ อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ย
โดย
อืมสบายดีเด้อพ่อเด้อ
จ้ะ
อันนี้เฮ็ดยังอันนี้น่ะ
อืมบ่นึ่งเข้าแล้ว
นึ่งข้าวอันนี้เนาะ อันนี้ข้าวอันนี้มาไว้แต่มื้อนี้บ่ลูกหล่ะ
โดย
อ้าว
จังไรกันนึ่งตอนกลางคืน
มันสิบ่เหนียวบ่เนาะ
ฮะ
บอส
หกประมาณอันสามโมงนึง
หนึ่งในสามโมงพี่
อืม
นึ่งแล้วก็เราก็ใส่เก็ดโพมหั่น
อืม
มันก็เฮ็ดลึกแค่ มันคือบ่มื้ออื่นจังหนึ่ง
มื้ออื่นยังบ่ทัน
โอ้ยยันบ่ทันแล้ว
บ่แล้วหนึ่งก็แต่พี่แม้ตั้งแต่สองโมงสามโมงกลางคืนพุ่นนะ
อืม
ทันนะ
ถ้าเห็นที่บ้านนั้นน่ะเฮ็ดแบบนั้น
เออ
อ่าตื่นดึกๆเอานะ
บอทัน
เออ
มา
หนึ่งวิ่งแต่สามโมงมื้อนี้ มันก็เย็นมาเลย
บ่ใส่แก๊สโฟม
เออ
ใส่แก๊สโฟม
เจ็บเจ็ดผมมันก็บ่คือไม่ได้หรอกล่ะมันก็บ่ <laughs> ถามมือหนึ่งพุ่นเนาะ
สักประมาณสองสามโมงก็ทันอยู่
สองสามโมงก็ได้ทันบ้านเฮาเฮ็ดดองก็ยังแบบนั้น
อยู่บ้านเฮานะ
โดย
อ่าบ่ายบ่ายสองโมงกลางคืน หาก็เฮ็ดเพื่อเวลาก็สี่ห้าชั่วโมงพุ่นน่ะเพื่อสิฮอดพุ่นก็ได้
โดย
อืมสิเป็นหนึ่งตั้งแต่บ่ายสามมื้อนี้
<laughs>
มันก็ข่อยเห็นแขวคู่แล้วนี่มันกินข้าวแข็งนี่
อืม
<laughs>
เข้าแล้ว
<laughs>
พี่น้องเอ้ย
เออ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 
ว้างามแท้นี่เนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
โดนบ่เห็นบ่เตียงในอยู่ดีแฮงบ่
อืม อยู่ดีมีแฮงอยู่
อืม
<laughs> เออ
<laughs>
รถได้ไปเห็นบ่เตียงเป็นปีหนึ่งเทื่อหนึ่ง
เฮ้ยบ่เพ้
<laughs>
อข่อยหากะมามื้อนั้น
เดือนหนึ่งเทื่อหนึ่ง
ก็เอานำเอานำเอาหยัง
โดย
อ่า
เออ ข่อยว่ามุมหลังคาเฮือนเจ้าหั่นจะเว้าเกิน
<laughs>
เออ
อ่าเพิ่นจะเพิ่มหนิดนึงเราต้องใส่เพิ่นนะ
ฮะ
<laughs> เพิ่นมักเพิ่ม อืม
เพิ่มเติมเพิ่มน้ำเพิ่มตอนอันนี้กล้องโฟมที่เข้าบ่นี่
เพิ่มเติม นั่น
โดย
อืม
กินน้ำกินไหนก็เปีย
สบายดีเด้อตู้เด้อ
<laughs>
น้องเอ้ย
สาธุสาตาคักเนาะ
โอ้
คักดีว่ะเนาะ
แม่น
บรรยากาศได้เลยแหละ
แคมทาง
ค่อยลอยคอรอคอยนะบ่าวแต่เมื่อวานนี้เลย
ว่า
ค่อยทานะบ่าว
เพิ่นมาค่ำเลย
<laughs> เอากินน้ำ
ไปไปแล้วลูกไปหันละไปไปหันกันก็ได้
อืม
อืม
อืมครับครับพี่น้องเนาะ
โอ้ยข่อยมาเชฟปอนวันนี้ข่อยก็สิแวะนอนเว้นอยู่นี่นะนี่
โอเค
อ่าต้องสิเย็นดีอยู่
โดย
แม่น
เวลาข่อยเมื่อยมาก็นอนดินอยู่นี่นะ
พูนนอนพูน
ฮะให้ข่อยนอนนะ
กระตบ แม่
บ่ตกหนองบ่เฮ้ย
บ่ว่าตก
โยเออเฮ็ดเฮือนมางามหนึงบ่ให้ตาบ่าวนอนน่ะบัดนี้ให้ไปนอนตู้พู
บ่ให้นอนนั่นตูบนี่เย็ด
มันเย็นบ่
เออ
แม่น
อ๋อยันคนมาลักจกก้นนะหิมทางโพด
อืม
บ่
ยิ้มเลยโตะ
<laughs>
ปานปานผัวชนะ
<laughs>
เอ
เออ้
ยคัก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 
เพิ่นมา
จื้อบ่พูนะผู้ดำๆนะจื้อบ่ จื้อบ่
ภูมิดำ
ผู้ดำๆไปว่าเราดำ
อ่า
เฮ้
<laughs>
ยให้เจ้าได้ฮะ
จื้อบ่
พ่อพ่อน้องแก๊ส
พอน้องเอ็ด
อ่าพ่อเฒ่าน้องเอส
เออ โดย
อ่า
เออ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 
คิดว่าบ่จื้อเนาะ
เจออยู่เนาะ
นี่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นท่านได้เห็นจักเทื่อ
อืมแม่น
อ่า
พ่อเฒ่าน้องเอสเพิ่น
เออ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 ผู้เฒ่าน้องเอส
อืมเพิ่นมาซอยเวียกเนาะ
เออ
โดย
ซอยเวียกซอยงานพี่น้องเอ้ย
ช่วยกันเนาะอยู่ในบ้านเดียวกันพี่น้องเอ้ย
แม่น ซอยกัน
อืม
<laughs>
ข่อยฮู้แล้วว่ารถรถบ่เตียงข่อยจื้อข่อยจื้อกด
ชื่อหยัง
กำลังนั่งร่มข่อยอยู่พระขวัญเหรอ
ชื่อหยังก็ชื่อกด
ชื่อกดจื้อหน้า
ชื่อแต่ผู้ บ่เตียงว่าพุ่นว่ะ
เออ
ข่อยจื้อหน้าข่อยจื้อหน้าจื้อกด
ว้าย สั่นบื้นขึ้นพี่น้องเอ้ย
ว่า
จื้อสติกเกอร์มันนี่ จื้อบัด
โอ้ยเนาะ
อืม
เออ
จื้อตีนนี่ตีนก็จื้อ
เดี๋ยวเห็นเล่นเต้นข่อยย่านเจ้าเล่น ข้ามทางไปก็ได้ข้อยก็ได้เอาขึ้นมาพี่เลย
เพราะ
เออ
<laughs>
ใช้ถึงเฮือนแล้วเดี๋ยวพาขึ้นเบิ่งเลยไป
เอาเอาให้ทางบ่เตียงล้มกับน้องชายเพิ่นนะเสยเด้อ
โดย
เจ้าอันนั้นน่ะบ่เออ
โดย
โดยเรียบร้อยแล้วเนาะ
นำกันบ่ เออเอาไหมเอาไหมทำไมอันนั้นก็ก็ได้ลูกละ
โดยโดยโดย มา โดยโดยโดย
เอาสบายดีเด้อ
เอาสบายดีเด้อน้องชายเด้อเนาะดีใจนะไม่หลายเนาะเดี๋ยวทาง อ่าบ่บุญกะเดี๋ยวมาเยี่ยมเยี่ยมใหม่เด้อ
โดย
อ่าเดี๋ยวบุญไปทางอื่นก่อนเนาะ
โดย
อ่ามื้ออื่นแต่เช้าบ่ ให้นะบ่าวมาจักโมงมื้อนี่
แต่เช้า มาแต่ห้าโมงเด้อ
<laughs> มาแต่ห้าโมงเนาะ มาซอยหนึ่งข่าวเนาะ
บ่แต่ห้าโมงหกโมงน่ะไปแห่แล้ว
หกโมงแห่เนาะ
โดย
โอเคโอเค วุ้นสิวุ้นสิพยายามตื่นเด้อ
มาหกโมงก็ได้ โดย
<laughs> โอเคฉลาดเนาะขอบใจหลายสบายดีปาลุงเนี่ยโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะอ้ายเอาสาวพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีแต่มื้ออื่นเนาะกะเกียมเตรียมเบิ่งเนาะว่าทางครอบครัวเพิ่นสิต้อนรับแขกคนเนาะ
โอเคอาสวัสดีเด้อขอบใจหลาย
รับได้ส่ำใดพี่น้องเอ้ยจะได้กะ
โดยสบายดี
สู้ๆเด้อเนาะ
โดยขอบใจหลายๆโดย
ชีวิตวางไปมื้ออื่นก็มีแฮงกันละ เนาะ
โดย
โดยโดยโดยโอเคมาเดี๋ยวมื้อหน้ามายามใหม่
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
โดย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 ไปสักพี่น้องเอ้ยเนาะกะ อ่ามาเยี่ยมมายามอัปเดตให้พี่น้องนะครับไปชมเนาะพอดีทางพอตึงทองกลับมาฮอดแล้วเนาะทางน้องชายเพิ่นก็ดีอกดีใจอย่างพิเศษเลยพี่น้องเอ้ยเนาะก็ คือความคิดฮอดคิดถึงเนาะ อ่าคุณงามความดีของบ่เตียงอะไรพี่น้องเนาะก็ อ่า ได้ เห็นแล้วก็ดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นแล้วก็โอ้เนาะเห็นภาพนี่ก็ดีมุกดีใจบุญสารวัตรแล้วก็ทีมงานบุญสุขทุกคนเนาะเห็นผลความสำเร็จพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ากับ อ่าครอบครัวน้องไส้เพิ่นเนาะ ดีมุกดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะ
คือเบี้ยวใส่ลูกหลานพักผ่อนก็ได้
อืม เอาโอเคครับพี่น้องวุ้นก็จะขออนุญาตจบคลิป ลงเพียงสำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามาหามาชมเนาะสำหรับคลิปนี้ ลาก่อนสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ